เรียนคณะกรรมการผู้ประเมิน ขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน ดิฉันนางสาวจิราพรพิมพ์คง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ดิฉันจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะครุศาสตร์สาขาวิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ดิฉันได้รับมอบหมายหน้าที่สอนนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง โรงเรียนวัดรัตนวราราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง สภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ จากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองในภาคเรียนที่หนึ่ง พบว่าเด็กมีพฤติกรรมการเลือกกินอาหาร ไม่ชอบกินผัก ไม่ชอบกินผลไม้ เมื่อจัด เมนูผักและผลไม้ก็จะร้องไห้งองแงไม่ยอมกินนะคะ แล้วก็ชอบกินข้าวเปล่ากับน้ำต้มซุป ข้าวเปล่ากับ อาหารประเภททอด เช่นไก่ทอดหรือว่าไข่เจียว จากการสอบถามเด็กๆ เด็กๆพบว่าเด็กๆให้คำตอบว่าที่ไม่ชอบกินผัก เพราะผักขม แล้วก็เคี้ยวยาก ไม่อยากไม่อยากกลืน ไม่อยากกิน ผักไม่อร่อย แล้วก็ไม่เคยกินผักเลยไม่ชอบ สาเหตุที่ไม่ชอบกินผลไม้ เพราะผลไม้บางอย่าง มีรสที่เปรี้ยว ขนาดมะม่วงมะม่วงสุกนะคะ เปรี้ยวๆอมหวาน หรือว่าส้มเปรี้ยวๆอมหวาน เด็กๆก็บอกว่าเปรี้ยว ไม่ชอบกิน สับปะรดกินแล้วรู้สึกมีเข็ม แทงที่ปาก ไม่ชอบกินผลไม้ เพราะไม่เคยกินผลไม้มาก่อน แล้วก็ไม่ชอบกินเพราะไม่ชอบกิน นะคะ คุณครูก็เลยเมื่อพบสภาพปัญหาดังกล่าว คุณครูก็เลยจัดประชุมผู้ปกครองเพื่อหาแนวทางปรับพฤติกรรมเด็กร่วมกัน จากการสอบถามผู้ปกครองเมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้าน พบว่าผู้ปกครอง จัดเมนูอาหารให้เด็กๆไม่มีผักแล้วก็ผลไม้ เพราะว่าเด็กๆไม่ยอมกิน เอาเวลาเอาให้เด็กๆกินเด็กจะงอแงผู้ปกครองก็เลยตามใจ เด็กไม่กินผู้ปกครองก็เลยไม่จัดให้ เพื่อเป็นการปรับพฤติกรรมเด็กร่วมกัน คุณครูก็เลยร่วมมือกับผู้ปกครอง ในส่วนของผู้ปกครอง ขณะที่เด็กอยู่ที่บ้าน คุณครูให้ คุณครูชี้ให้เห็นผู้ปกครองให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญของการกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ ถูกถูกส่วนและก็ถูกห้าหมู่ กินให้ครบห้าหมู่ เพราะจะทำให้เด็กๆมีภาวะการเจริญเติบโตอย่างเหมาะสมและพัฒนาการที่สมวัย หากผู้ปกครองให้เด็กกินอาหารซ้ำๆเดิมๆที่เด็กๆชอบ ก็จะทำให้เด็กได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ ส่งผลต่อภาวะการเจริญเติบโต น้ำหนักส่วนสูงไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด เด็กๆก็จะเจริญเติบโตได้ช้า และก็จะมีพฤติกรรมการเลือกกินเมื่อเด็กๆโตขึ้น ในการปรับพฤติกรรมการกินของเด็กๆ คุณครูได้ให้คำแนะนำผู้ปกครองขณะที่อยู่ที่บ้าน ให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการทำอาหารในการจัดจาน จัดกับข้าว ให้เด็กๆมีส่วนร่วมในกระบวนการทำอาหาร แล้วก็จัดจานอาหารให้ดูน่ารับประทาน หั่นผลไม้ผักเป็นชิ้นเล็กๆพอคำ เมื่อเด็กๆไม่ไม่ไม่ยอมกินหรือว่าไม่ทานผู้ปกครองก็ไม่บังคับ กินให้เด็กดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็พูดถึงประโยชน์และ ประโยชน์ที่เด็กๆจะได้รับจากผักและผลไม้ อาจจะใช้นิทานเป็นสื่อ เพื่อให้เด็กมีแรงจูงใจในการกิน ให้เด็กๆลองชิมทีละนิด เมื่อเด็กๆทำได้ก็ชื่นชมเด็กๆ แล้วก็ดัดแปลงเมนูอาหารให้น่ากิน ให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการกินตักอาหารกินเอง แล้วก็ในขณะที่ รับประทานอาหารผู้ปกครองไม่ควรป้อน เพราะจะทำให้เด็กติดพฤติกรรมการป้อนอีก แล้วก็ไม่เปิดโทรทัศน์ โทรศัพท์ หรือว่า YouTube ให้เด็กๆดู เพราะจะถ้าเปิดเด็กๆก็จะสร้างเงื่อนไขอีก ถ้าไม่เปิดก็จะไม่กินอีก แล้วการดูจอก็จะส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กด้วย จะทำให้เด็กสมาธิสั้นและควบคุมตัวเองไม่ได้ ในส่วนของครู ครูได้จัดประสบการณ์ หน่วยอาหารดีมีประโยชน์เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ จัดประสบการณ์แบบ Active Learning คุณครูได้ใช้นิทานเรื่องกุ้งกิ่งท้องผูก มาเป็นสื่อ แล้วก็ครูเล่านิทานให้เด็กๆฟังและให้เด็กๆร่วมกันแสดงความคิดเห็นสาเหตุที่ทำให้กุ้งกิ่งท้องผูกเพราะอะไรเด็กๆให้ความเห็นว่ากุ้งกิ่งท้องผูกเพราะไม่กินผัก กุ้งกิ่งท้องผูกเพราะกุ้งกิ่งชอบกินขนมหวาน ไก่ทอดไม่ยอมกินผัก กินผักแล้วกุ้งกิ่งคายทิ้ง การกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง แล้วก็คุณครูก็จะนำอาหาร หนึ่งจานในหนึ่งมื้อที่ควรได้รับที่มีสารอาหารครบห้าหมู่มาให้เด็กๆช่วยกัน ดูช่วยกันแยกประเภทของอาหารหลักห้าหมู่ในหนึ่งจานเนี่ยมีอะไรบ้าง อาหารที่คุณครูนำมาก็คือมีข้าวเปล่า ไก่ทอด แกงเลียง ส้ม ให้เด็กๆช่วยกันแยก เด็กๆก็สามารถแยกประเภทของอาหารหลักห้าหมู่ได้ ไก่ทอดอยู่ในหมู่ที่หนึ่งโปรตีน ข้าวอยู่ในหมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรต ผักในแกงเลียงอยู่ในหมู่ที่สามเกลือแร่ ส้มอยู่ในหมู่ที่สี่วิตามิน แล้วก็ไก่ทอดทอดโดยน้ำมันก็อยู่ในหมู่ที่ห้าไขมัน เด็กๆก็สามารถแยกได้ หลังจากนั้นคุณครูก็มีอาหาร ตัวอย่างอาหารที่ครบทั้งห้าหมู่ ที่หลากหลายให้เด็กๆออกมาหยิบตามความสนใจของตัวเอง เด็กๆก็หยิบไปตามความสนใจที่เด็กๆชอบ แล้วก็คุณครูก็จะให้เด็กๆมานำเสนอว่าตัวเองได้อาหารชนิดอะไร แล้วก็อยู่ในหมู่อะไร เด็กๆสามารถตอบได้ ว่าอาหารที่ตัวเองหยิบไปอยู่ในหมู่อะไรอย่างเช่นผักกาดอยู่ในหมู่ที่สามเกลือแร่หรือว่าขนมปังอยู่ในหมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรตหรือไข่ต้มอยู่ในหมู่ที่ หนึ่งโปรตีนหรือว่ามะพร้าวขูดอยู่ในหมู่ที่ ห้า ไขมันเด็กๆก็สามารถแยกได้แล้วหลังจากนั้นคุณครูก็ให้เด็กๆเข้ากลุ่มกันตามหมู่อาหารที่เด็กๆได้รับเด็กๆก็สามารถเข้ากลุ่มได้ถูกต้องหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าได้ถูกต้องทั้งห้าหมู่แล้วคุณครูก็ให้เด็กๆภายในกลุ่มเนี่ยค่ะสนทนาร่วมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าเคยกินอาหารชนิดนี้แล้วรสชาติเป็นยังไงกินแล้วเป็นยังไง อย่างเช่นกินส้มแล้วรู้สึกเปรี้ยวๆหวานๆ กินมะพร้าวแล้วรู้สึกมันๆกินขนมปังก็ต้องราดกับนมนะมันจะอร่อยขึ้นเด็กๆก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันค่ะ คุณครูก็ให้เด็กๆแต่ละหมู่เนี่ยค่ะออกมานำเสนอว่าตัวเองเนี่ยได้อาหารหมู่อะไรแล้วก็ในหมู่ของตัวเองมีอะไรบ้างเด็กๆก็สามารถอธิบายเพื่อนๆฟังได้ อย่างเช่นหมู่ที่หนึ่งโปรตีนมี เนื้อสัตว์ไข่นมถั่วช่วยให้ ร่างกาย มีการการเจริญเติบโตช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้ำตาลเปลือกมันให้ให้ร่างกายมีพลังงานหมู่ที่สาม คือ ผักต่างๆช่วยในระบบการขับถ่ายช่วยผิวพรรณสดใส หมู่ที่สี่ผลไม้วิตามินต่างๆก็ช่วยเรื่องผิวพรรณผ่องใสแล้วก็ระบบขับถ่ายหมู่ที่ห้าไขมันจากพืชและสัตว์ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเด็กๆทั้งห้าหมู่ห้ากลุ่มก็สามารถอธิบายได้แล้วก็แยกประเภทของอาหารได้ เด็กๆสามารถเลือกรับประทานอาหาร ที่ ที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้สามารถสื่อสารได้ว่ากินอาหารที่มีประโยชน์ร่างกายแข็งแรง เจริญเติบโต กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทำให้ผอมไม่มีแรงแล้วก็เจ็บป่วยได้ง่ายการจัดประสบการณ์เป็นกลุ่ม เด็กๆก็จะได้เรียนรู้การเป็นผู้นำผู้ตาม เด็กๆรู้จักการช่วยเหลือการแบ่งปัน ในกระบวนการงานกลุ่มนะคะจากการที่ได้เรียนเรื่อง อาหารหลักห้าหมู่ เด็กๆจากที่ไม่ชอบกินผักกินผักแล้วขมกินผักแล้วคายทิ้งผลไม้บางอย่างไม่ชอบมีรสชาติเปรี้ยว เด็กๆก็ ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เด็กๆมีองค์ความรู้แล้วว่าการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะทำให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี เด็กๆเห็นคุณค่าของอาหารที่มีประโยชน์ เด็กๆได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์เดิมกับเพื่อนๆได้รับประสบการณ์ใหม่จากที่คุณครูจัดกิจกรรมได้ในแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น การจัดประสบการณ์แบบ Active Learning ในหน่วยอาหารดี มีประโยชน์เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ เด็กๆได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและสนุกสนาน แล้วก็บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ